ไปบุกที่ทำงานพ่อเลยนะ ยังไงตื่นเต้นไหม
ทีแรกบอกว่าไม่ลูกไม่ได้มา
แล้วเขาว่าไง สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจริงปะได้ได้ได้ครับ
บ้านจริงๆอ่ะหนูอยู่ลพบุรี
ใคร พ่อเขา
ใช่ค่ะ
โทรไปหาแล้วเหรอ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อพี่อึ่งครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งทางเจ้าหน้าที่อบต.ประสานขอให้มาช่วยเหลือทีมงานครับเธอเต็มที่กับความหวังเรามากๆเลยทั้งที่คุยกันได้ไม่กี่คำเท่านั้นเอง
เราไปหาเขาตรงนั้นเลยได้ไหม จะไปรบกวนเวลางานเขาปะที่ทำงานเขาซีเรียสไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าบอกให้
ลองไปไหมล่ะ
ไปบุกที่ทำงานพ่อเลยนะ ยังไงตื่นเต้นไหม
ทีแรกบอกว่าไม่ ลูกไม่ได้มา
แล้วเขาว่าไง อึ้งเหรอ แต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม ไม่เหรอ เฮ้ยมือเย็นเฉียบเลย มือเย็นเฉียบเลย ยังอยู่กับเนื้อกับตัวเปล่า
อยู่ค่ะ
ยังอยู่แต่ว่าตอนนี้เสียงสั่นแล้วนะ ตอนนี้ รู้สึกยังไงจ๊ะ ฮะ
มันบอกไม่ถูก
ดีใจเสียใจตื่นเต้นตกใจ
<laughs> ตกใจ
ตกใจเหรอ
ใช่ค่ะ
แกนิสัยดีนะ
ใช่ไหม
แกโอเคแกอยู่กับพ่อมา หลายปีแล้วนะ
อยู่กับพ่อหมายถึงพ่อของผู้ช่วยเหรอ
ใช่ใช่
ทำงานด้วยกันเหรอ
ไม่ก็คือแบบว่า เขามาขออยู่ในทะเบียนบ้านอ่ะกับพ่อ หลายปีแล้ว
ดีใจตกใจเสียใจ
มาหมดเลย
มาหมดเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาพ่ออนิรุธครับจากตรงนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่คำตอบที่ได้ฟังจะเป็นคำตอบเดียวกับที่พี่แพรอยากได้ยินหรือไม่ต้องรอลุ้นในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหั วใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้